บุพบทที่ใช้บ่อยนะคะ จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ พร้อมตัวอย่างนะคะ คำแรกเลยคือคำว่า in แปลว่าในนะคะ in ใช้บอกอะไรได้บ้าง in เนี่ยไม่ได้บอกแค่เวลานะคะ มันสามารถใช้บอกเวลาและใช้บอกสถานที่ได้ด้วยนะคะ in คือใช้บอกเวลา กรณีที่ใช้บอกเวลา มักจะใช้บอกเวลาที่นานกว่า หนึ่ง วัน in จึงตามด้วยชื่อเดือน month ปี years ฤดูกาล seasons ส่วนของวันได้แก่ in the morning ในตอนเช้า in the afternoon ในตอนบ่าย in the evening หรือ in the evening ในตอนเย็น รวมไปถึงการบอกช่วงเวลาเกี่ยวกับทศวรรษ decade หรือศตวรรษ century นี่คือการใช้ in ดอกจันเลยนะคะ เจอบ่อยมากในการใช้บทความแล้วก็ข้อสอบ grammar ตัวอย่างที่หนึ่ง Jim was born in July จิมเกิดในเดือนกรกฎาคม ตัวอย่างที่สอง She went to France in nineteen ninety-two เธอไปฝรั่งเศสในปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ตัวอย่างที่สาม In winter I usually get cold ในฤดูหนาวฉันมักจะเป็นไข้ เห็นไหมคะ In winter ฤดูกาล ตัวอย่างที่สี่ I like swimming in the evening ฉันชอบว่ายน้ำในตอนกลางคืน และตัวอย่างที่ห้า I was born in nineteen eighty-two ฉันเกิดในปีคศหนึ่งเก้าแปดสอง และอีกสำนวนหนึ่งที่ใช้กับ in ได้แก่คำว่า in time แปลว่าทันเวลา หรือมันหมายถึงก่อนเวลาหรือก่อนกำหนด in time แปลว่าทันเวลา ตัวอย่างเช่น I arrived at the bus station in time ฉันมาถึงสถานีขนส่งทันเวลา คำนี้ออกข้อสอบบ่อยนะคะ ต่อไปค่ะ การบอกสถานที่โดยการใช้คำว่า in in เนี่ยจะใช้กับการได้อยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง หรืออยู่ในวัตถุใดวัตถุหนึ่ง เช่น The dog is in my house หมาหรือสุนัขอยู่ในบ้านของฉัน We forgot something in the car พวกเราลืมบางอย่างในรถ เห็นไหมคะ อยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้ on on แปลว่าบนหรือใน ใช้บอกเวลา ซึ่งหมายถึงในหรือภายในพื้นที่ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นการใช้ on บอกเวลา on เนี่ยใช้บอกเวลาก็ได้ หรือบอกสถานที่ก็ได้เช่นเดียวกัน การใช้ on เช่น ใช้บอกเวลาที่เป็นวันต่างๆ ได้แก่ days and dates นะคะ ของสัปดาห์ วันที่ วันสำคัญ ทางราชการหรือทางศาสนา แปลว่าใน On จึงตามด้วยวันที่วันสำคัญในทางราชการและทางศาสนา เช่น On Sunday we will go to meditation on Sunday พวกเราจะไปนั่งสมาธิในวันอาทิตย์ On Songkran Day คือวันสำคัญ They often come back home on Songkran Day พวกเขามักจะกลับบ้านในวันสงกรานต์ และตัวอย่างที่ สาม He is on vacation เขาอยู่ในช่วงวันหยุดพักผ่อน อย่างนี้เป็นต้น และสำนวนที่มักใช้กับ on คือ on time แปลว่าตรงเวลาเป๊ะๆนะคะ on time แปลว่าตรงเวลาเป๊ะๆ เช่น The airplane of this airline always takes off on time เครื่องบินของสายการบินนี้มักบินขึ้นตรงเวลาเสมอ นี่คือตัวอย่างของการใช้งานของคำว่า on time ต่อไปค่ะคำว่า On ใช้บอกสถานที่หรือบอก places ก็ได้เช่นเดียวกัน จะหมายถึงบอกว่ามันอยู่บนอะไร บนที่ไหนหรือบนสิ่งไหน ซึ่งหมายถึงบนพื้นผิวของสิ่งต่างๆ เช่น บนกำแพง on the wall รวมไปถึงใช้คู่กับอยู่บนยานพาหนะขนาดใหญ่หรือการขนส่งขนาดใหญ่ที่เรียกว่า transportation เช่น on train on plane on boat on train คือบนรถไฟ on plane คือบนเครื่องบิน และ on boat แปลว่าบนเรือนั่นเองนะคะสำหรับตัวอย่างของการใช้ on เช่น The cat is on the roof. แมวอยู่บนหลังคา She doesn't like sleeping on the bus. หล่อนไม่ชอบนอนบนรถประจำทาง Tom has breakfast on the table. Tom รับประทานอาหารเช้าบนโต๊ะ I often go to the market on foot. Go often go แปลว่าฉันเดินไปตลาดอยู่บ่อยๆ สำนวน on foot แปลว่าเดินไปโดยเท้านะคะ อันนี้เป็นสำนวนต้องจำนะคะ ต่อไปการใช้ at at สามารถใช้กับเวลาหรือกับสถานที่ก็ได้นะคะ ความหมายก็จะต่างๆกันไป เรามาดูวิธีการใช้งานของคำว่า at นิดนึง การใช้ at บอกเวลา เช่นนะคะ ตัวของ at เนี่ยใช้บอกเวลาว่ากี่โมงกี่ยามแล้ว แปลว่าเป็นเวลากี่โมง หรือบอกเวลาโดยเฉพาะเจาะจง เช่น at noon ตอนเที่ยงวัน at midday ตอนกลางวัน at midnight ตอนกลางคืน at night ตอนกลางคืนแบบนี้เป็นต้นนะคะสำหรับในส่วนที่เราจะดูต่อไปก็คือตัวอย่างเช่น He went home at four o'clock yesterday. เขากลับบ้านตอนตีสี่เมื่อวานนี้คำว่า at ตามด้วยกี่โมงนะคะ We have lunch at noon เรารับประทานข้าวเที่ยงตอนเที่ยงวัน at ตามด้วยช่วงเวลานะคะ แปลว่า at noon แปลว่าช่วงเที่ยงวัน และ at ใช้กับช่วงเทศกาลด้วยนะคะ อันนี้เคยออกข้อสอบกพมาแล้วนะคะ อเมริกันนิยมใช้สำนวน at กับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เช่น at Christmas จะไม่มีคำว่า day สังเกตไหมคะ ถ้าใช้คำว่า at เนี่ย จะไม่มีคำว่า day ถ้าเป็น day มันก็จะมีคำว่า on นะคะ แต่ถ้าไม่มี day ถ้า Christmas เฉยๆเนี่ย ต้องใช้ at Christmas ในวันคริสต์มาส at Easter ในวัน Easter at Thanksgiving ในวัน Thanksgiving หรือขอบคุณพระเจ้าหรือ at New Year อันนี้อเมริกันนิยมใช้ ตัวอย่างเช่น everywhere was covered with snow at Christmas ทุกหนทุกแห่งปกคลุมด้วยหิมะในวันคริสต์มาสแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมคะ คริสต์มาสไม่มีคำว่า day นะคะ ดังนั้นใช้ at บอกว่าช่วงเวลาในเทศกาลนะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของสำนวน at Christmas เนี่ยเคยออกข้อสอบกพภาคกปี หกสิบ มาแล้วนะคะ ใช้ at Christmas สังเกตว่าจะไม่มีคำว่า day ต่อท้าย เพราะถ้ามีคำว่า day ต่อท้ายต้องเปลี่ยนบุพบทเป็น on Christmas Day ทันทีแบบนี้ ต่อไปค่ะ การใช้ at กับสถานที่ ก็จะแปลว่าณ หรือแปลว่าที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยสถานที่ จะเน้นสถานที่โดยเฉพาะเจาะจง การใช้ at กับสถานที่จะใช้บอกการอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง และต้องระบุว่าอยู่จุดไหน โดยเฉพาะเจาะจง เช่น at home อยู่ที่บ้าน at the university อยู่ที่มหาวิทยาลัย at the bus stop ที่ป้ายรถประจำทาง ตัวอย่างการใช้งานเช่น They have an appointment at the university. พวกเขามีนัดที่มหาวิทยาลัย at the university. Are you at home? คุณอยู่บ้านหรือเปล่า Are you at home? คุณอยู่บ้านหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะการใช้ by by สามารถบอกเวลาได้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่า by ใช้กับเวลาเนี่ยจะแปลว่าก่อนก็ได้นะคะ หรือยังไม่ถึงเวลานั้น ใช้บอกจุดสิ้นสุดของเวลาหรือ end of time โดยเฉพาะเจาะจง แปลว่าก่อนหรือภายใน เช่น I have to arrive at the, the office by noon because of meeting. I have to arrive at the office by noon because of the meeting. ฉันต้องมาถึงสำนักงานก่อนเที่ยงเนื่องจากมีประชุม เห็นไหมคะ by แปลว่าก่อนนะ ไม่ได้แปลว่าโดยนะ ในความหมายนี้ นอกเหนือจากนี้ by สามารถบอกสถานที่ได้ด้วยนะคะ จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ใช้บอกว่ามาถึงหรือไปถึงที่นั่นได้อย่างไร โดยมากจะแปลว่าโดยนะคะ เช่น by car โดยรถยนต์ by plane โดยเครื่องบิน by boat โดยเรือ by train โดยรถไฟ by bicycle โดยรถจักรยาน ตัวอย่างประโยคเช่น My family Traveled around Europe by plane this year. ครอบครัวของฉันได้ไปท่องเที่ยวยุโรปโดยเครื่องบินเมื่อปีที่แล้ว By แปลว่าโดยอะไร โดยสารอะไร โดยสารเครื่องบินนั่นเองนะคะ หรือ by ยังสามารถใช้บอกวิธีการ หรือบอกแนวทางหรือวิธีทำได้ด้วยนะคะ มันจะแปลว่าโดยนะคะ ในการบอกวิธีทำ เช่น หรือวิธีการ She sends a postcard by post. หล่อนส่งไปรษณียบัตรโดยทางไปรษณีย์ หรือตัวอย่างที่สอง We contact the customs by phone and by email. Contact แปลว่าติดต่อนะคะ เราติดต่อลูกค้าโดยโทรศัพท์หรือและโดยอีเมล แปลว่าติดต่อสื่อสารกัน ตัวอย่างที่สาม She paid for new jeans by cash. สุซานได้จ่ายเงินสำหรับกางเกงยีนตัวใหม่ด้วยเงินสดหรือโดยเงินสด และตัวอย่างสุดท้าย Something happens by chance. บางอย่างเกิดขึ้นโดยบังเอิญ อันนี้บอกวิธีการนะคะ การใช้ by by คำเดียวเนี่ยมีวิธีการใช้มากกว่า สาม อัน เพราะมีอันที่ สี่ ด้วย นั่นคือคำว่า by ที่ใช้กับ passive voice be ตามด้วย verb ช่องที่ สาม แปลว่าในส่วนนี้จะแปลว่าถูกกระทำ by จะตามด้วยคนที่เป็นผู้กระทำ เห็นไหมคะ โดยใครนะคะ โดยใคร เช่น this plane this painting was painted by Picasso. ภาพนี้ถูกวาดโดยปิกัสโซนะคะ จะเห็นได้ว่าโดยใครเป็นคนวาดปิกัสโซ ปิกัสโซไม่ใช่คนถูกกระทำนะคะ แต่เป็นคนทำคือเป็นผู้วาดนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการใช้ by นะคะ By ยังสามารถใช้ในรูปแบบที่ ห้า ได้อีกด้วย คือใช้กับ reflexive pronoun reflexive pronoun ก็คือสรรพนามที่บอกว่าทำด้วยตัวเอง เช่น myself ด้วยตัวฉันเอง yourself ด้วยตัวคุณเอง himself ด้วยตัวของเขาเอง herself ด้วยตัวของหล่อนเอง ourselves ด้วยตัวของพวกเขาเอง yourselves ด้วยตัวของพวกคุณเอง themselves ด้วยตัวของพวกเขาเอง อันเนี้ยก็จะมีคำว่า by มาไว้ด้านหน้าด้วย เช่น He has earned money by himself since he was in high school. เขาหาเงินด้วยตัวของเขาเอง หรือโดยตัวของเขาเองตั้งแต่เขาอยู่ชั้นมัธยมปลาย อันนี้ใช้เป็น present perfect นะคะ สังเกตจากการใช้ since ตรงนี้ก็ได้ since ตามด้วย past simple เห็นไหมคะ วิธีการใช้เนี่ยมีเยอะแต่เราต้องสังเกตจากการที่เราเรียนไปด้วยอ่ะมันมีข้อดีนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราเห็นโครงสร้างประโยคนะคะ อันนี้เป็น past per, เอ่อ present perfect นะคะ ก็จะใช้คู่กันกับ since แล้วก็ past simple นะคะ by ก็ด้วยตัวของเขาเอง by himself ต่อไปค่ะ ในส่วนของการใช้ by แบบที่ หก แปลว่าอยู่ข้างๆ เช่น stand by me please จงยืนอยู่ข้างๆฉัน สมใจ is sitting by สมพงษ์สมใจ is sitting by สมพงษ์แปลว่า สมใจกำลังนั่งข้างๆ สมพงษ์แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ ห้า แล้วนะคะคำว่า to แปลว่าแก่ เพื่อหรือเพื่อที่จะ แก่ เพื่อ แด่ เพื่อที่จะ ใช้ใน สาม ความหมายด้วยกัน คือความหมายแรกแปลว่าไปยังบอกจุดมุ่งหมายนะคะ สามารถบอกจุดมุ่งหมายได้ด้วย คือตัวอย่างที่ หนึ่ง The boys go to school by bus every day เด็กผู้ชายหลายๆ คนไปยังโรงเรียนโดยรถประจำทางทุกๆวัน บอกเป้าหมายหรือจุดหมายปลายทาง Fly me to the moon อันนี้เป็นชื่อเพลงนะคะ แปลว่าจงพาฉันบินไปยังดวงจันทร์นะคะ to แล้วก็ตามด้วยจุดหมายปลายทางคือ the moon by ตัวของ to ยังใช้ในความหมายที่ สอง ได้ด้วยใช้แปลว่าแก่หรือแด่ เพื่อต้องการมีการแลกเปลี่ยน เช่น The man passed the pepper to the woman ผู้ชายได้ส่งพริกไทยให้แก่ผู้หญิง คำว่า to ตรงนี้แปลว่าให้แก่ จากใครไปสู่ใคร อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยน หรือตัวอย่างที่สอง I gave the book to her ฉันให้หนังสือแก่หล่อน เห็นไหมคะ จากใครไปยังใครนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยน และการใช้ to แบบที่ สาม คือใช้บอกวัตถุประสงค์ คือแปลว่าเพื่อที่จะ อันนี้นิยมใช้มากเลยนะคะ The woman needed money to support her family. ผู้หญิงคนนั้นจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวของหล่อน เห็นไหมคะ จะสังเกตได้ว่าตัวของคำว่า to ที่บอกวัตถุประสงค์เนี่ย จะตามด้วย verb infinitive อ่ะอันนี้คือการใช้งาน เพราะว่าเวลาออกข้อสอบมันจะชอบเว้นช่องว่างไว้ว่าหลัง to จะเป็นคำชนิดไหน ก็คำคำหนึ่งที่ to ตามหลังได้ และบอกวัตถุประสงค์ก็คือตามด้วย verb infinitive นั่นเองนะคะ คือกิริยาที่ไม่ผันเนี่ยคือความหมายของมันนะคะ หก ค่ะ การใช้ for แปลว่าสำหรับ แด่ แก่ เพื่อ ในการใช้งานแบบแรก แปลว่าสำหรับกับแก่นะคะ ต้องเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือ benefit แก่ผู้ได้รับนะคะ อันนี้จะใช้ for เช่น I wrote the book for them ฉันได้เขียนหนังสือเล่มนี้สำหรับพวกเขาทั้งหลาย ก็คือ for เนี่ยสำหรับใครเพื่อเป็นประโยชน์กับพวกเขา ดังนั้นใช้คำว่า for ไม่ใช่คำว่า to เห็นไหมใช้ เพื่อต้องการบอกว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้รับนั่นเอง หรือ just for you แค่สำหรับคุณเท่านั้น เห็นไหมคะ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เป็นผู้รับก็คือ you หรือการใช้ for สำหรับความหมายที่ สอง คือเป็นเวลา และมักจะใช้กับ present perfect นะคะ เนี่ยค่ะ การใช้งานของมัน for ตามด้วยจำนวนเวลา เช่น she lived in this town for long time ago ถ้าเจอ ago เนี่ยใช้ perfect ไม่ได้แล้ว ก็ต้องใช้ past simple ต้องดูรูปประโยคและคำบอกเวลาด้วย ago แปลว่าที่ผ่านมาแล้วใช้กับ past simple นะคะ เห็นไหมคะ หล่อนอาศัยอยู่ในเมืองนี้เป็นเวลานานมาแล้ว หรือใช้กับ present perfect I have studied English for twenty years ฉันได้เรียนภาษาอังกฤษเป็นเวลา ยี่สิบ ปี อันนี้ใช้ present perfect นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าผ่านมาแล้วแบบกรณีแรก ต่อไปข้อที่ เจ็ด นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม from แปลว่าจากหรือมาจาก ใช้บอกตำแหน่งที่มาจาก เช่น I come from Bangkok ฉันมาจากกรุงเทพ หรือตัวอย่างที่สอง My mother loves me from heart แม่ของฉันรักฉันจากหัวใจ แม่ของฉันรักฉันจากหัวใจนะคะ ต่อไปค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ คำที่ แปด คำว่า of of แปลว่าของ มันสามารถแสดงความเป็นเจ้าของได้ด้วยนะคะ เช่น เอาคำนามตามด้วย of แล้วก็ตามด้วยคำนาม มันจะแปลว่าอะไรของใคร มันจะต้องแปลคำนี้ก่อน แปลเรียงแบบนี้ แปลคำนามก่อน แปล of แล้วก็แปลคำนามตัวหลังจะเป็นแบบนี้ เช่น I have many picture of you ฉันมีรูปของเธอหลายภาพ อันนี้แปลว่าของนะคะ เห็นไหมก็จะแปล picture ก่อนนะคะ รูปของคุณหลายภาพ ตัวของบอกจำนวนก็จะแปลทีหลังนะคะ One of my favorite movies is Forrest Gump แปลว่าหนึ่งในภาพยนตร์ที่ฉันชื่นชอบคือเรื่อง Forrest Gump จะสังเกตนะคะ one เนี่ยเป็นเอกพจน์นะคะ กิริยาแท้คือ is นะคะ ไม่ใช่คำว่า movies เนี่ยไม่ใช่ประธานนะคะ ประธานที่แท้จริงก็คือคำว่า one เป็นประธาน เป็นเอกพจน์ เป็น subject แท้เนี่ยนะคะ แต่ว่าโครงสร้างของ one of เนี่ยจะต้องตามหลังด้วยคำนามพหูพจน์เสมอ นี่คือข้อสังเกต เห็นไหมคะ เนี่ยก็เป็นส่วนยากของภาษาอังกฤษที่ต้องจำ หลัง of เนี่ยจะเป็นแค่ส่วนขยายเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ เก้า with แปลว่าด้วยหรือกับ ใช้กับการกระทำอะไรด้วยกันหรือกับอะไรหรือกับใคร เช่น I had dinner with my family last night ฉันรับประทานอาหารเย็นกับครอบครัวของฉันเมื่อคืนนี้ หรือตัวอย่างที่สอง This textbook is sold with a D V D ตำราเล่มนี้ถูกขายพร้อมกับ ดี วี ดี with ดี วี ดี อย่างเงี้ยนะคะ กับอะไร และคำที่ สิบ without ใช้บ่อย แปลว่าโดยปราศจากหรือไม่มี ความหมายจะเป็น negative นะคะ จะได้จำง่ายๆ without แปลว่าไม่มีหรือปราศจาก ใช้บอกความหมายเชิงปฏิเสธ ปราศจากหรือไม่มี เช่น Man หรือ human cannot survive without water แปลว่ามนุษย์ไม่สามารถมีชีวิตรอดได้โดยปราศจากน้ำ หรือแปลว่าขาดน้ำก็ได้นะคะ แปลว่ามนุษย์ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีน้ำนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สอง Susan went Susan went to party without John Susan ไปงานเลี้ยงโดยไม่มีจอห์น หรือ I will do it without you ฉันจะทำมันโดยไม่มีคุณ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างของข้อสอบกันบ้างนะคะอ่ะ
นี่คือ
เรามาดูตัวอย่างในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กับ สี่สิบหก เปิดแบบฝึกหัดกันเลย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตอบอะไรดีคะ Of working hard she อ่ะมาดูข้อหนึ่งกันก่อนนะคะ ดูคำถามก่อน Of working hard she hasn't got enough of money to spend in daily life จะต้องใช้คำไหนคะที่ตามใช้คู่กับ of อ่าในส่วนนี้คำที่มันอยู่โดดๆในฐานะที่เป็นคำเชื่อม คำเชื่อมอีกประเภทหนึ่งจะเรียกว่าสันธาน สันธานจะนิยมใช้ในการเชื่อมประโยคนะคะ แต่บางทีถ้าสันธานเนี่ยมาบวกกับบุพบทเนี่ยก็จะทำให้มันตามหลังด้วยคำสั้นๆที่ไม่ใช่ประโยคได้เช่นเดียวกัน มีคำไหนบ้างที่ตามหลังด้วย of และสามารถอยู่โดดๆได้ Thus เนี่ยอยู่โดดๆได้แปลว่าดังนั้นจึงตัดทิ้งนะคะ In spite หรือ despite ดีคะ despite อยู่โดดๆได้ แปลว่าแต่นะคะ บวกกลุ่มคำอ่ะบวกกลุ่มคำหรือคำนามก็ได้แต่ไม่ใช่ประโยคนะคะ In spite จะตามด้วย of แปลว่าแต่หรือแม้ว่า แล้วก็ตัวของ because เนี่ยสามารถตามด้วย of ได้แปลว่าเพราะว่า จะใช้คำไหนดีนะคะ ในข้อนี้จะต้องดูประโยคด้านหลัง she hasn't got enough of money to spend in daily life แปลว่า หล่อนไม่มีเงินเพียงพอที่จะใช้จ่ายในแต่ละวันของหล่อน อันนี้เป็นความหมายเชิงปฏิเสธและว่าไม่มีเงิน จะอะไรดีคะ working hard แปลว่าทำงานหนัก ประโยคหน้าประโยคหลังเนี่ยมันขัดแย้งกันนะ ทำงานหนักแต่ไม่มีเงินนะคะ ฉะนั้นข้อนี้จะต้องหาประโยคที่เป็นเชิงปฏิเสธ ซึ่งคำตอบก็คือข้อ B boy นั่นเอง in spite of in spite of แปลว่าแม้ว่า แม้ว่าจะทำงานหนักแต่หล่อนไม่มีเงินเพียงพอในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน การบอกความขัดแย้งในส่วนนี้ต้องใช้ความหมายที่แปลว่าแต่ ส่วนคำว่า because เนี่ยใช้บอกเหตุผล อันนี้จึงไม่ใช่ข้อที่ถูกต้อง จึงต้องตอบข้อ B boy นั่นเองนะคะในข้อนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้งาน ส่วนคำว่า thus แปลว่าดังนั้น ตามด้วยประโยคบอกผล because เพราะว่าตามด้วยประโยคบอกเหตุ และยังสามารถตามหลังด้วย of ได้ด้วยนะคะ อันนี้คือมันสามารถใช้ because of ได้ด้วย แต่ความหมายมันไม่ได้ในข้อนี้ เพราะมันต้องการความขัดแย้ง ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปยากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ The earth can be divided into two parts or hemispheres, comma, the meridians of east and west longitude. โลกเนี่ยสามารถถูกแบ่งได้เป็นสองส่วน หรือสองกลุ่ม อันนี้แปลเนี้ยไม่ได้ไม่เป็นไรเว้นไว้ก่อน แต่แปลคำว่าสองส่วนได้ The meridians of east and west longitude เห็นไหมคะ ก็จะมีเส้นที่แบ่งเป็นเส้น meridian นะคะ เป็นเส้นฝั่งตะวันออกและตะวันตก อันเนี้ยจะเลือกอะไร ข้อนี้ตอบข้อ C according to แปลว่าตามที่หรือเนื่องจาก โลกสามารถถูกแบ่งได้เป็นสองส่วนหรือสองซีกคำว่า hemispheres แปลว่าซีกโลกนะคะ อันเนื่องมาจากนะคะ ตอบข้อ C according to เส้นรอบวงที่ลากผ่านเส้นแวงของตะวันออกไปสู่ตะวันตกนะคะ ในส่วนนี้ bearing เนี่ยเป็นความขัดแย้ง ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง bearing with instead of แปลว่าแทนที่ pending แปลว่าในระหว่างใช่ไหมคะ ที่เราดูไปความหมายของกลุ่มคำตรงนี้เราสามารถดูได้นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ pending แปลว่าระหว่าง bearing แปลว่าเว้นแต่นอกจากเห็นไหมคะ ในข้อนี้จึงตอบ according to เนื่องจากหรือตามที่นั่นเองนะคะ บอกเหตุและผล ต่อไปค่ะ ข้อที่ สาม ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ ตอบอะไรดีคะข้อนี้ไม่ยากเลยข้อนี้ in on at อย่างเดียว อ่ะ I first came to มหาสารคาม and then I decided to live here. ในส่วนนี้อะไรตามด้วยปีคศคะคำตอบก็คือ in นั่นเอง in two thousand nine in ตามด้วยปีคศนะคะ ในปี สองพันเก้า ฉันมาที่จังหวัดมหาสารคาม และจากนั้นฉันก็ตัดสินใจอยู่ที่นี่ in ตามด้วยปีคศ ปีพศ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ สี่ The birds fly the roof fly ทำไมคะ แล้วก็อยู่บนหลังคาด้วยนะคะ มันต้องบินลักษณะยังไงคะ ที่จะอยู่ตรงหลังคาได้ opposite แปลว่าตรงกันข้าม และมักจะใช้คู่กับ to opposite to with แปลว่ากับ up แปลว่าบน over แปลว่าเหนือ คำไหนคะ น่าจะเหมาะที่สุดในข้อนี้ คำตอบก็คือข้อ D dog over แปลว่าเหนือ นกหลายตัวบินอยู่เหนือหลังคา คำว่า fly over แปลว่าบินอยู่เหนือ บอกตำแหน่งว่าอยู่เหนือนั่นเอง สำหรับ preposition หรือบุพบทก็จบไว้เพียงแค่นี้ ติดตามในคลิปต่อไปในเรื่องของคำสันธาน สวัสดีค่ะ